สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ความรู้เกี่ยวกับการซื้อขาย หุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพอเราเข้าไปในตึกใหญ่ของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเทคนิคไปหมดเห็นไหมฮะความรู้ต่างๆนานาเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์หมดเลย ใครไม่รู้เรื่องก็ไปไม่รอดนะครับมันจำเป็นนะฮะเพราะโลกเป็นอย่างนี้แล้ว ยังดีนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่มีคอมพิวเตอร์ลุงเริ่มเทรดเนี่ยต้องใช้วิธีจดเอาใส่กระดาษบันทึกเอา แล้วคำนวณเอาเอง ใช้ไม่มีเครื่องคิดเลขนะฮะก็ใช้บวกลบคูณหารกันเอาเอง พอได้เสร็จแล้วก็เอามาพลอตกราฟอย่างนี้เราก็ทำสัญญาณซื้อขาย ก็ได้เปรียบคนอื่นเขานะครับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเราทำอย่างนี้เราก็ได้เปรียบในสมัยนั้น ต่อมาพอมีคอมพิวเตอร์ลุงก็เริ่มเทรดเป็นระบบโดยใช้หนังสือเล่มนี้เป็นหลักนะฮะเป็น new concept สมัยนั้นคือเทรดเป็นระบบเป็น Trading System ก็ได้เปรียบคนอื่นเยอะเลยเพราะมีคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกทำโปรแกรมเองทุกอย่างเองหมดเลยนะฮะก็เริ่มต้นขึ้นมาก็เรียกว่าเป็น unfair advantage คือคนอื่นเขาไม่มี ต่อมาตอนหลังนี่ก็มีโปรแกรม MetaStock เข้ามายิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะคนก็ใช้กันไม่เป็นเราก็ได้เปรียบ ก็เรียกว่าเอาชนะเขาได้ไปเรื่อยๆภายหลังนี่มันเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นนะพวก professional trader ก็ใช้พวกนี้มากขึ้น ก็ทำให้การเทรดเนี่ยยากขึ้นอีก โดยเฉพาะยิ่งคนซึ่งไม่รู้เรื่องนี่เข้ามาเสียเงินเปล่า ในการเทรดของคนธรรมดากลายเป็นเทคนิคหมดแล้วมี indicator ต่างๆมากมาย เขาสามารถที่จะ analyze ระบบการเทรดได้ว่าแต่ละระบบแต่ละระบบเนี่ยมีข้อแตกต่างกันยังไงเช่นกำไรมากน้อยกว่ากันยังไงนะจำนวนครั้งการเทรดเท่าไหร่ draw down อะไรต่างๆนานามาอยู่ในนี้หมดเลย นอกจากนั้นยัง analyze โดยละเอียดได้อีกถึงการกระจายความเสี่ยงในหุ้นว่าจะเอา50ตัว100ตัวยังไงก็ตามอัธยาศัยตามแล้วแต่ criteria ของแต่ละคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ในหุ้นแต่ละตัวก็ยังมีข้อมูลรายละเอียดหมดเลยทุกอย่าง เห็นไหมฮะพวกนี้เนี่ยเอามาใช้หมดเลย รวมทั้งอะไรที่สำคัญก็คือเนี่ย out of market timing ว่าภายใน1ปีอยู่ในตลาดกี่วันข้อมูลต่างๆนี้ครบถ้วนหมดเลย ข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยเราได้เปรียบคนอื่นมากเราเอามา analyze เช่นใน Monte Carlo Simulation เพื่อหาตัวเลขบางตัวไปแทนค่าเป็นระบบ Money Management ใน Kelly Criterion เพื่อหา position size ที่เหมาะสม ที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดและกำไร steady ที่สุดนะฮะ เราอาศัยข้อมูลจากตลาดนี่แหละครับนะฮะเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่เนี่ยเราดูว่า portfolio ของเราเนี่ยมีเงินเหลือเท่าไหร่ตลอดเวลา เงินแทนที่ปล่อยให้เหลือเนี่ยเราเอามา compound เข้าไป ก็เหมือนกับที่ไอน์สไตน์บอกอะว่าใครที่เข้าใจเรื่องของ compound interest เนี่ย นะฮะ ใครที่ understands it ก็จะ earn it คือได้เงินได้กำไร ใครที่ไม่เข้าใจก็ pay คือเป็นคนจ่ายเงิน เท่านั้นเอง straightforward นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเอาข้างไหน จะเรียนรู้หรือจะเข้าไปเทรดโดยไม่รู้อะไรเลย ถ้าเราเอาเงินที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาใช้ as if เรามีเงินเพิ่มขึ้น เช่นว่าตอนนี้ไม่ใช้เลย CAGR 14.5% compound interest เข้าไปทุกปี ทุกปี ทุกปี เอาเงินออกมาเฉพาะเงินปันผล จะเห็นว่าจาก 1 ล้านเนี่ย 10 ปีกลายเป็น3ล้าน8 20 ปีกลายเป็น 15 ล้าน เห็นไหม มันเพิ่มขึ้นรุนแรงเหลือเกิน 20 ปี 15 ล้าน แต่ถ้าเราเอาเงินที่เราไม่ได้ใช้ล่ะ 10%เนี่ยมาบวกเข้าไป เท่ากับเรามีพอร์ตล้านหนึ่งไม่ใช่ 1 ล้าน แต่เราลงเงินจริงแค่ล้านเดียว เพราะฉะนั้น CAGR เราก็เพิ่มขึ้น 10%จากของเดิมจาก 14.5 เป็น 15.59 ปีที่ 20 ที่เคยกำไร 15 ล้านเนี่ยมันกลายเป็น 19 ล้าน ถ้าเราเอา 20%ล่ะ จาก 19 ล้านกลายเป็น 24 ล้าน ถ้าเราเอา 30%ล่ะ จาก 24 ล้านมากลายเป็น 31 ล้าน ถ้าเราเอา 40%มาใช้ล่ะ มันไปกันใหญ่เลยเป็น 40 ล้านเห็นไหมฮะ เงินมันทบต้นไปมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความรู้ที่เราต้องเรียน เราจะเลือกยังไง เลือก success โดยรู้ความรู้เหล่านี้ หรือจะเลือก failure เข้าไปเทรดหลับหูหลับตาเข้าไปอย่างนั้นนะไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย อันนี้ก็แล้วแต่คิดกันเอาเอง ทางชมรมเราได้เปิดคอร์สใหม่ขึ้นมา เพื่อจะสอนความรู้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเกี่ยวกับการเทรดเนี่ย เพื่อที่ผู้ที่เรียนจบคอร์สนี้แล้วเป็นคอร์สสั้นๆ 2 วันนะฮะเรียนจบแล้วจะได้เอาไปต่อยอดได้ ไปเรียนต่อ วิธีการเทรดให้ได้กำไรต่อไปเอาเอง ถ้าไม่มีพื้นแล้วเนี่ยมันต่อยอดยากนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกัน พวกเราที่สนใจก็เชิญนะครับ ลองเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของ Chaloke.com นะฮะ ทาง basic ขั้นต้นปีนี้รุ่นนี้เราจะสอนวันที่ 26 มีนาวันหนึ่ง และ 2 เมษายนอีกวันหนึ่งทั้งหมด 2 วันนะฮะที่อาคาร CDC ก็ลองดูใน Google Map อะ search หาได้เลย หวังว่าจะมีคนสนใจนะฮะมาร่วมเรียนกัน แล้วก็เทรดให้เป็นระบบด้วยกัน สวัสดีครับ